ก่อนจะไปรับชมนะครับ ผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือเพจ MARU SHOP นะครับ ถูกกว่าเติมเอง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆกำลังสนใจที่จะเติมเกมหรืออยากที่จะเติม Slam Dunk เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ทักกันไปได้นะครับสวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ อ่า ใครอยากได้เสื้อสวยๆอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Do The Sport นะครับ อ่า แล้วก็ถ้าหากคุณบอกมาจากช่อง PLUEMSTEAK นะเขาจะส่งฟรีให้คุณนะครับ ก็ไม่ควรพลาดแล้วอย่างเงี้ยก็ควรต้องไปซื้อกันแล้วปะแล้วมีโปรโมชั่นอีกมากมายนะครับเพื่อนๆ อ่า ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ลองลองลองเข้าไปดูก่อนนะครับ สวยถูกใจแน่นอนนะครับโอเคครับ วันนี้จะพามาดูเจ้าเซนโดร่างสองนะครับ ซึ่งเป็นนัดการแข่งขันที่เซนโดเนี่ยโคตรจะโหดนะครับเพื่อนๆ อืมทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเจ้าเซนโดเนี่ยมันโหดขนาดไหน แล้วคนนี้เล่นยิ่งโหดเข้าไปใหญ่นะครับ โอเคเราไปดูเลยครับ เออจุนรีบาวได้ครับ หลอกส่งมาซากุระงิคืนมาโยชิโนริ ยังดึงอยู่ครับ แล้วหันมาหนึ่งที โอ้โหเซนโดตบเข้าให้ อ่าเซนโดตบเข้า โอ้โหหลอกมาอย่างสวยครับลูกนี้ ท่าแม่งแบบตาลายมาก <laughs> โอ้โหเซนโดครับเบอร์เจ็ดนะครับเซนโดอากิระเต็มตัวครับวันนี้มาเชียร์เซนโดครับ อ่าฟับมันหนึ่งทีซากุระงิชูครับแต่ไม่ลงครับ rebound ได้อยู่ครับชิโอซากิชิโอซากินี่เขาก็เอามาแบบนั่นแหละเอามาดักโยชิโนรินะครับโอ้โหแล้วสวยมากครับเมื่อกี้ถอย ulti เลยครับ ulti หรือเปล่าน่าจะ ulti นะเมื่อกี้โอ้ย fade fade away แบบอาโอมิเนะแบบล้มลงไป <laughs> มันนอนอ่ะ โอ้ สี่สองนะครับตอนนี้เซนโดขอมา โอ้โหหลอกแล้วล้มไปเลยครับสกุลงิแล้วเรียบร้อยเลยครับ อือหือ แบบล้มเลยแบบแค่แบบหลอกส่งอ่ะ แบบว่าเรียกบอลหลอกๆ โอ้โห จะไปทางนู้นแต่ไปทางนี้นะครับ โอ้โห งงอ่ะ งงอ่ะ กูงงเลยเนี่ย โยชิโนริจังหวะนี้มาแล้วปุ๊บส่งมาจุนหลอกส่งสกุลงิ โอ้โหแล้วชุดเลยครับ แต่ว่ามันติดรุนแรงนะฮะ มันติดลบกวนรุนแรง โอ้ย ไม่ได้แดกครับ ไม่ได้แดก โยชิโนริลองอีกครั้ง แต่ก็ติดลบกวนรุนแรงครับ แต่ลูกนี้ลงครับ โอ้โห หกต่อห้าแล้วครับ ไล่มาแล้วครับ เซนโดต้องโชว์แล้ว เซนโดต้องเอาแล้วอะอุ้ยหลอกมาอีกแล้วแล้วเข้าไปแล้วโอ้โห ulti แล้ว fadeaway ครับโอ้โห fadeaway แบบอาโอมิเนะครับเพื่อนๆน่าจะรู้กันนะครับอาโอมิเนะก็คือตัวการ์ตูนในเรื่องคุรุโกะนะครับก็เป็นการ์ตูนบาสเหมือนกันนะครับซึ่งมันทำอย่างนี้เลยครับเวลาโหแบบ fadeaway แบบแม่งใครจะบล็อกได้วะไอ้เหี้ย ขอพูดหน่อยนะครับขออภัยในคำหยาบนะครับใครมันจะไปบล็อกได้วะ โอ้โห มาครับ อุ้ยหลอกมาอย่างสวยแล้วเนี่ยเวลามันมันเรียกบอลน่ะมันจะหลอกทิศทางด้วยนะครับเพื่อนๆผมชอบมันตรงนี้ด้วยเซนโดมันดูแบบมีอะไรมากดูครับเพื่อนๆโอ้โห อยากได้วะ อุ้ยเต็มเต็มครับลูกนี้เอายังไงครับยังได้อยู่ครับมาโยชิโนริ ulti เลย ลูกนี้ไม่ลงนะครับเพราะโดนรบกวนรุนแรงนะครับโยชิโนริมันไม่ได้ ulti ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะลงไม่ได้ลงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆเบาะไม่เหลือสบายสบายครับใครก็ว่ามันโกงที่สุดในเกม <laughs> ดู skill มันดี ยังโหดไม่รู้จะพูดไง อุ้ยแล้วบล็อกได้อีกครับแหมไม่ได้มีดีแค่กูชูแล้วมันกูบล็อกได้ด้วยนะครับอุ้ยแล้วหล่อมาแล้วอุ้ย ทุกคนมันโหดเกินไปป่ะวะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่ามันแบบมันเก่งมากอะ เออคือเราไม่เหลือครับ ซากุระหงิมันก็เปลี่ยนภาพมานะก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ท่า dunk มันเนี่ย เออเข้าใจ feel เลยบ้าแม่งจะแบบพอ dunk ลงแล้วไปยืนกอดอกเหมือนรูปรูปปกติมันก็ไม่ได้เนาะ อุ้ยแล้วหลอกมันสวยอีกแล้วครับ ชมทุกจังหวะเลยที่เซนโดเล่นอู้แล้ว เนี่ยเพื่อนๆ แม่งแบบเอ้ยมันเท่อะมันแบบหลอกหลอกทิศทางการรับบอลด้วยนะครับก็เดาเดาใจยากอีกไอ้เหี้ย โอ้ยขออภัยในคำหยาบนะครับคลิปนี้นี่ตะลึงตะลึง ซากุระงิโยชิโนริครับโอ้โหชูแต่มันโดนรบกวนรุนแรงนะครับ โอ้โหนี่ก็เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งก็เป็นเกมแรกนะครับ โอ้โห อะไรวะนั่นแต่จุนตบโดนได้ไงวะ ซิโอซากิก็ ulti โห ulti โดนบล็อกกันกระจุยกระจายและฮานากาตะจังหวะนี้ท่าโกงมาแล้วแต่ไม่ลงครับ อุ้ย ulti บล็อกเหรอหรือว่าอะไร จุนหลอกไปหลอกมาอุ้ย เซนโดยังตบอยู่ครับ ไม่ได้มีดีแค่ชูดครับบอกเลยครับตัวนี้อุ้ย layup ยังได้ด้วยนะครับแต่โดนบล็อก โยชิโนริ ก็โดนรบกวนรุนแรงอยู่ดีนะครับ เนี่ยเพราะว่ามันตามประกบติดเลยก็เล่นยากมากๆครับ เหลือสามคะแนนนะครับแต่เวลามันน้อยเต็มทีแล้วนะครับเหลืออีกสิบสองวินะครับก็น่าจะดึงนะฮะ นี่ครับดึงเอาชัวร์ครับ อือหือ ก็น่าจะรู้ผลแล้วนะครับเพื่อนๆ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่และยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อ่า เพราะว่าจะพลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ